เป็นสูตรเฉพาะของอาม่าที่ทำมา 64 ปี ก็คือจากที่เราทำแค่เมื่อก่อนในครัวเรือนเล็กๆอะค่ะ ตอนนี้ก็คือ ค่อยๆกระจายไปจังหวัดต่างๆรอบๆทั่วประเทศ จนตอนนี้ก็คือเรียกว่าเป็นระดับโลกได้ค่ะ ไชโป๊เนี่ยจะเป็นอีก เป็นสินค้าหนึ่งที่เป็นของดังของจังหวัดราชบุรีอย่างที่รู้กันค่ะ คืออาม่าเนี่ยนะคะก็คือเป็นรุ่นแรกเลยที่เดิมทีเนี่ยราชบุรีเนี่ยเป็นแหล่งเพาะปลูกมีดินปนทรายอะค่ะที่เหมาะสำหรับการปลูกไชเท้า พอมันเหมือนแบบว่ามีผลผลิตจำนวนมากแล้วก็ใช้เหมือนภูมิปัญญาค่ะ คุณยายอะค่ะเขาก็เลยใช้วิธีการถนอมอาหารนะคะ แบบดั้งเดิมก็คือใช้เกลือค่ะหมักจากไชเท้าอันนี้ค่ะ ก็จะแห้งอะค่ะกลายเป็นตัวไชโป๊ก็คือกลายเป็นสีน้ำตาล ตัวไชโป๊เค็มเนี่ยค่ะ มาดองหวาน แล้วก็แปรรูปเป็นรูปทรงต่างๆ พัฒนาให้รูปลักษณ์มันตอบโจทย์สะดวกสบายกับผู้บริโภคค่ะ สูตรของเราก็คือจะเป็นต้นตำรับเลยทำมา 64 ปี เรียกเป็นสูตร 64 ปีไปเลยอะค่ะ จริงๆสินค้าที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวที่ดังแล้วก็มีชื่อเสียงเนาะของที่นี่อะค่ะก็จะเป็นตัวไชโป้วหวานนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 5 แบบนะคะ ก็คือตัวแรกนะคะจะเป็นชนิดหัวค่ะ แล้วก็ชนิด ฝอยนะคะ ก็คือหรือเส้นนะคะ ก็คือเอาไปผัดไข่นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลูกเต๋าค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสับละเอียดนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแว่นค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นรสชาติก็คือเป็นสูตรต้นตำรับของอาม่าเลยนะคะ แล้วก็คือว่า เราเนี่ยแปรรูปเหมือนแบบว่าสะดวกพร้อมทานนะคะ ก็คือว่าสามารถนำไปทำประกอบอาหารโดยไม่ต้องล้างไม่ต้องเติมรสเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าตัวคุณภาพแล้วก็รสชาติของสินค้าของเราอะค่ะที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็กรอบธรรมชาติหวานเค็มลงตัวที่ไม่เหมือนใครเป็นสูตรเฉพาะของอาม่าที่ทำมา 64 ปี ก็คือจากที่เราทำแค่เมื่อก่อนในครัวเรือนเล็กๆอะค่ะ ตอนนี้ก็คือ ค่อยๆกระจายไปจังหวัดต่างๆรอบๆทั่วประเทศ จนตอนนี้ก็คือเรียกว่าเป็นระดับโลกได้ค่ะ จริงๆสินค้าของเราก็ขายค่อนข้างดีมาตลอดค่ะ ก็คือยอดขายก็คือต่อเนื่องแทบไม่มีการลดเลยค่ะ ยิ่งถ้าเฉพาะช่วงกินเจเนี่ยค่ะ ก็คือว่ายิ่งขายดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าสินค้าเราเรียกว่าเกือบทุกประเภทค่ะ ประมาณมีเป็น10กว่าสินค้าค่ะ จะเป็นเจทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นมังสวิรัติทานได้ค่ะ ในส่วนของที่ขายดีเนี่ยก็จะเป็นส่วนของในห้างเนาะ เพราะว่าช่วงแรกเลยมันจะเป็นเหมือนคนกักตัวได้ ยอดขายจากตรงนั้นแทนจากกลุ่มตลาดที่เป็นแม่ค้าตามตลาดอันนี้ก็อาจจะมีลดลงบ้าง แต่ว่าเราก็มีได้ชดเชยจากกลุ่มที่อยู่ในห้างอะค่ะทดแทนค่ะ เน้นขายเป็นออนไลน์ค่ะ ที่เรียกว่าเยอะขึ้นหลายเท่าเลย แผนในธุรกิจในอนาคตนะคะ ก็จะต้องเหมือนเขาเรียกว่า maintain ลูกค้าที่มีอยู่นะคะ แล้วก็ หาลูกค้ารายใหม่ๆนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ก็อาจจะมีแผนที่จะเปิดร้านของฝากเล็กๆนะคะ ในชุมชนที่ความตั้งใจก็คือจริงๆ ไม่ได้อยากจะขายแค่ไชโป๊เรา แต่ว่าอยากจะช่วย นำสินค้าค่ะที่เป็นของชาวบ้านของชุมชนของเจ็ดเสมียนนะคะมาจำหน่ายด้วยเพื่อให้คนแถวเนี้ยค่ะรอบๆเขามีรายได้ไปกับเราด้วยค่ะ